นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตัง ปรมังสุขขังตี ติณโอกาสนี้เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องสอดส่ององค์ศรัทธาบารมี ที่ท่านนิสราธานบดีทั้งหลาย ที่พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ตรงกับขึ้น14ค่ำเดือน8ถ้าเดือนของเขาก็ว่าเป็นเดือนกรกฎาคม ปี 2553 หวยไม่ออกนะ วันที่คนทั้งหลายเขา ก็นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า นึกถึงความดีของพระธรรม นึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เธอทุกคนมาก็เพราะใจเรานึกถึง ทั้งสามประการนี้แหละ เป็น เหมือนเป็นเนื้ออยู่ในจิตใจของเรา ซึมซับให้ใจของเรารู้สึกเบิกบาน นะ เวลาเราได้นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้ายามใด บางครั้งเราก็สวด อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทถาเท วมนุสสานังพุทโธภควาติ ก็แปลเป็นใจความตามตำราเธออ่านเอาเองก็แล้วกัน ง่ายเทศง่าย อ่านเป็นไหม อ่านเป็นอ่านเอาเองนะ ก็หมายความตามใจความที่ย่อๆว่า พระคุณขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงหาบุคคลอื่นใดเสมอเหมือนได้ยาก ทรงเป็นสารถีเหมือนเป็นผู้ที่นำพาให้ทุกคนเนี่ยหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีบุคคลใดที่จะเป็นมหาบุรุษหรือเป็นสัตบุรุษที่มี จิตเต็มไปด้วยเปลี่ยนด้วยความเมตตาหาประมาณไม่ได้เช่นนี้อีกแล้ว ทรงเป็นผู้เดียวที่สามารถสั่งสอนมนุษย์เทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ นะ ในความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อทุกๆคน ประดุจดังลูกของพระองค์ จึงมีคำกล่าว ที่ คณาจารย์ทั้งหลายกล่าวไว้ ให้มีความรู้สึกดีๆที่ท่านเปรียบเทียบไปว่า พระพุทธเจ้าน่ะ ทรงรัก พระเทวทัต ประหนึ่ง กับที่พระองค์ทรงรักพระราหุล แม้นพระเทวทัตจะเป็นผู้ที่คิดประทุษร้ายพระองค์ทุกชาติ ไม่ใช่ว่าเฉพาะชาติสุดท้ายนะที่ท่านเป็นพระเทวทัตแต่ไม่ว่าจะเกิดมาภพไหนชาติไหน ก็มีสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่เสมอ ความทุกข์กายและทุกข์ใจที่พระองค์ได้รับเนี่ยแสนสาหัสที่มาจากพระเทวทัตทุกชาติ นั้นการเกิดของพระองค์เนี่ย มาพบกับศัตรูที่คอยคิดประทุษร้ายเนี่ยไม่มีชาติไหนที่พระองค์ จะไม่เจอเลย เจอทุกชาติ และศัตรูผู้คิดประทุษร้ายพระองค์เนี่ยก็คือจ้องจองล้างจองผลาญ ไม่ใช่แค่เพิ่งเจอกันแล้วไม่ชอบใจกัน แล้วก็คิดประทุษร้ายเฉยๆนะ แต่นี่เป็นการจองล้างจองผลาญคือเรียกว่าตั้งใจเกิดมาเพื่อจะประทุษร้ายพระองค์อย่างเดียว ชีวิตไม่ได้เกิดมาทำอะไรมากไปกว่านี้ เจอเมื่อไหร่เป็นอันว่าต้องทำร้าย ต้องทำลาย ต้องเข่นฆ่าต้องทำให้พระองค์เดือดร้อน ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้พระพุทธเจ้าของเราเมื่อครั้งยังทรงบำเพ็ญบารมีอยู่ มีแต่ความทุกข์กายและทุกข์ใจอยู่เสมอ แต่ไม่ว่าพระเทวทัตจะทำร้ายพระองค์เพียงใด ก็ไม่สามารถจะทำลายความตั้งใจที่พระองค์ต้องการโปรดเวไนยสัตว์ นั้นการมองของพระองค์ที่มีต่อพระเทวทัตไม่ว่าสมัยไหน ก็มองพระเทวทัตดุจดังลูกของพระองค์เสมอ เหมือนสรรพสัตว์ ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เต็มไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา เต็มไปด้วยความคิดที่เป็นคนพาลสันดานหยาบ ไม่อาจจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ พระองค์ไม่ได้มองว่าเขากำลังทำร้ายพระองค์ แต่ทรงมองว่าเขากำลังทำร้ายตัวของเขา เขากำลังถูกทำร้ายด้วยความโง่ที่ครอบงำจิตใจของเขาอยู่ เขาไม่มีโอกาสที่จะพึงรู้ว่าความสุขอันแท้จริงน่ะมันอยู่ที่ไหน การระงับซึ่งความชั่วจะทำให้เขาพ้นจากความทุกข์ไป ก็ไม่เคยตึกไตร่ตรองหรือว่าเอาสิ่งนี้มาคิด คิดอย่างเดียวก็ว่าต้องชนะ ฉันต้องเอาชนะ ฉันต้องชนะเขา วิธีชนะเขาก็ไม่ว่าจะเอาแบบไหนก็ได้ ด้วยเล่ห์ด้วยกลด้วยมนต์คาถา แม้กระทั่งสามารถจะทำลายชีวิตให้ดับสิ้นไปก็ทำ ถือว่าเราชนะ เพราะถูกเครียดแค้นมาตั้งแต่แรก ครั้งที่ พบกันในชาติที่ท่านแลกเปลี่ยนทองคำกันซื้อทองคำกัน ก็หาว่าพระองค์เนี่ย อะไร ทำลายผลประโยชน์ที่เขาจะพึงได้ เขาควรได้ แต่พระองค์เอาไปเสียก่อน เขาแพ้ พูดง่ายๆว่าเป็นความรู้สึกว่า เขาแพ้พระองค์ ก็คนโกงก็ย่อมจะทำสิ่งที่คนที่เขาบริสุทธิ์เขาจับได้เสมอ พอรู้สึกตัวว่าตัวเองแพ้ก็เครียดแค้นพระองค์เราต้องเอาชนะเราจะจองล้างจองผลาญพระองค์ไปทุกภพทุกชาติไม่ว่าเกิดภพไหนชาติไหน เราจะต้องทำลายพระองค์ให้ย่อยยับให้พ่ายแพ้เราทุกชาติไป ฟ้าทรายมากำแล้วก็อธิษฐานอย่างนั้น ความพยาบาทอาฆาตของคนพาลมันเป็นความทุกข์และทรมานใจตั้งแต่ต้น ยันจบ เดี๋ยวนี้ก็ยังต้องทุกขเวทนาทรมานอยู่ที่ อเวจีมหานรก แล้วกี่ชาติมาแล้วล่ะ ตั้งแต่สมัยนั้นตั้งแต่ต้น มาพระองค์ยังทรงบำเพ็ญบารมีอยู่ใหม่ๆอยู่เลยอะ แล้วกว่าพระองค์จะได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธเจ้าเกิดเท่าไหร่ หลายอสงไขยกับ ถ้าไม่รวมนับในช่วงที่ทรง บำเพ็ญบารมีขั้น อุกฤษหรือขั้นเคร่งครัดในบารมี10ประการ30ทัศแล้วนะคือในช่วง4อสงไขยกำไรแสนกัปหลังจากนั้นอีกต้องหลายอสงไขย แล้วพระเทวทัตก็ไม่ได้เจอพระองค์ตอนช่วง4อสงไขยที่ไหนล่ะก่อนหน้านั้น นานแค่ไหนกับการเกิดที่มีแต่ความทุกข์ ใจ เครียดแค้นแล้วก็ทุกข์ใจแล้วก็ตกอบายภูมิ แล้วก็เกิดมาก็สร้างความทุกข์ใหม่ แล้วก็ตกอบายภูมิ ไม่ว่าชาติไหนก็ตกนรกเจอพระพุทธเจ้าชาติไหนตกนรกทุกชาติ ถ้าเมื่อใดที่เกิดมาเจอพระพุทธเจ้านะ ตกนรกทุกชาติ เป็นอย่างนี้ นั่นคนพาลเนี่ย เขาไม่ได้ประทุษร้ายเราหรอก เขาประทุษร้ายตัวของเขาคือใจเขา ให้หมกไหม้อยู่กับไฟที่เต็มไปด้วยไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ถ้าเรารู้อย่างเนี้ยเราจะเกลียดโกรธกับคนที่กำลังตกอยู่ในกองเพลิงกองไฟเผาผลาญใจของเขาเหมือนคนที่กำลังตกอบายภูมิฉันนั้น เราจะเกลียดเขาลงไหมล่ะ เมื่อเรามีน้ำใจที่เห็นตัวเราเองแล้วก็สงสารตัวเรา คนอื่นเราก็มีใจสงสาร ถึงคนจะคิดทำร้ายเราขณะพระเทวทัต เราจะทำใจได้อย่างพระองค์ ก็คงจะไม่ยากถ้าจะเห็นอย่างนี้ เห็นว่าเขาทำร้ายตัวเขาไม่ได้ทำร้ายตัวเรา สิ่งที่เราโดนทำร้ายไม่ใช่สิ่งที่แปลกประหลาดไม่จำเป็นต้องเป็นเขาก็ได้ แค่อาหารไม่ตกถึงท้องอาหารก็ทำร้ายตัวเรา เราไม่ได้กินอาหาร ร่างกายก็ทำร้ายตัวเราแล้ว ทำลายอารมณ์เราให้เสียทำลายประสาทความรับรู้ให้เสีย ทำลายความจำให้เสียทำลายความคิดของเราให้สูญเสีย ทำลายทุกอย่างที่ชื่อว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้ง5ประการถูกทำลายหมดจากการที่ไม่ได้ทานอาหาร อาหารจึงเป็นศัตรู ไม่ใช่มิตร ที่ประทุษร้ายเราได้ตลอดเวลา มากกว่าที่จะเป็นคนอื่น ที่คิดประทุษร้ายเรา เขาเนี่ยประทุษร้ายตัวเขาก็เต็มที่แล้วร่างกายเขาก็มีเหมือนเรา เขาขาดอาหารเขาก็ถูกอาหารประทุษร้ายเหมือนเราถูกไหม เราก็ถูกอาหารครอบงำประทุษร้ายเราเหมือนกัน ถ้าไม่มีอาหารตกลงไปในท้องไม่ว่า เป็นภัสสาหารจากอาหารที่มาจากอากาศเป็นอาหาร ลมเป็นอาหารน้ำเป็นอาหารอย่างนี้เป็นต้น ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็มีทุกขเวทนาทรมานเหลือเกิน ดิ้น เสียดแทงเจ็บปวด ยิ่งกว่าเขาเอามีดมาเฉือนเรา ยิ่งกว่าเขาเอาไม้มาทิ่มแทงและทุบตีเราซะอีก นั่นการถูกประทุษร้ายจากคนอื่น มันเป็นของน้อยนัก ถ้าจะเปรียบกับร่างกายนี้ประทุษร้ายเรา ศัตรูของเราไม่ใช่เป็นคนอื่น แต่เป็นร่างกายของเราต่างหาก ถ้าเราจะโกรธเกลียดก็ต้องโกรธเกลียดร่างกายที่เราต้องอาศัยอยู่ทุกวันนี้มากกว่าไปโกรธเกลียดคนอื่นเขา คนอื่นเขาน่ะ กำลังมีทุกขเวทนาจากจิตที่คิดชั่ว กายก็เป็นความชั่วของเขาอย่างหนึ่ง จิตก็เป็นความชั่วของเขาอย่างหนึ่ง นั้นความชั่วของเขามีทั้งสองด้าน ถูกประทุษร้ายรุมเร้าทั้งด้านทั้งกายและก็ใจตลอดเวลา แต่เราน่ะ เราหยุดแล้วในการคิดประทุษร้ายผู้อื่น เราก็มีเรื่องที่ถูกประทุษร้ายอยู่แล้วก็คือทางด้านร่างกาย ร่างกายประทุษร้ายเราอย่างเดียว ใจเราไม่ถูกตัวเราประทุษร้าย นั้นและระหว่างที่คนอื่นประทุษร้ายเราได้ถ้อยคำวาจาหรือกิริยาแม้จะทั้งประทุษร้ายทำให้เราต้องเลือดตกยางออก หรือทำให้เราต้องทรมาน กายเพียงใดก็ตามที คนที่ทำเรานั่นแหละ คือคนที่เต็มไปด้วยความทุกข์และทรมาน เมื่อเขาดับขันธ์ร่างกายทุกขติ ก็เป็นที่รองรับ โดนไฟเผานรกเป็นสัตว์นรก กลายเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน มาเป็นคนก็ต้องถูกคนอื่นคิดประทุษร้ายเขาแบบนั้น เพราะคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ไม่ใช่มีคนดีทุกคน ถ้าเขาเลวเขาก็ต้องเกิดไปในสังคมที่เลวถูกคนเลวประทุษร้ายเอารัดเอาเปรียบ ถูกคนเลวประณามถูกคนเลว กระทำในสิ่งที่เขาเคยกระทำกับคนอื่นที่เป็นคนดี นั้นในชีวิตของคนเหล่านี้ไม่มีวันเลยวันไหนเลยที่มีความสุขแม้สักนิดเดียว มีแต่วันที่เต็มไปด้วยความทุกข์และทรมานจิตใจตั้งแต่ตื่นยันหลับ หมดขันธ์ห้าแล้วก็ยังไม่จบสิ้นจากความทุกขเวทนา เมื่อพ้นจากอบายภูมิแล้วก็ต้องมาทุกข์ต่อไป เวียน พบอยู่กับความทุกข์อยู่อย่างนี้ ยาวนาน เมื่อไหร่ จะหลุดพ้น เพราะเทวทัตเนี่ย หลุดพ้นจากความทุกข์ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้า ทรงไม่กลับมาเกิดแล้ว นั้นเมื่อหมด ทุกขเวทนาที่รับโทษในอบายภูมิ สิ้นท่านจุติมาเป็นคนใหม่ ท่านก็มีโอกาสบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ เห็นไหม ว่าคนนั้นจะไม่กลับมา คนที่คิดประทุษร้ายเราถึงจะเลิก จองล้างจองผลาญ งั้นถ้าเราไปนิพพานเสียคนที่จองล้างจองผลาญเรามันก็คงจะจบไปด้วยนะ ก็ปักมือเรียกมันไปนิพพานด้วยกัน ไปจองกันถึงนิพพานก็ได้ไม่ว่านะ อย่างนั้น นั่นรวมความแล้ว ในสัจจะคือความเป็นจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลใดกระทำต่อบุคคลอื่นหาจริงไม่บุคคลนั้นได้กระทำต่อตนจริงแท้ นะ นั้นมนุษย์ทั้งหลายก็ดีสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดีที่เวียนว่ายตายภพ มันไม่มีวันที่สิ้นสุดไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน ถ้าเรายังต้อง เกิดมาเป็นมนุษย์ต่อไป หรืออยู่ในโลก ที่เรียกว่ามนุษย์โลกใบนี้ต่อไป เราไม่มีวันหลบหลีก หนีพ้นกับคนที่เคยคิดจองล้างจองผลาญเราได้เลย ทำดีคนเลวไม่ชอบ เขาก็ต้องเกลียดแล้วก็โกรธพยาบาท มันไม่มี ทำดีแล้วคนทุกคนต้องชอบ คนดีเขาชอบแต่คนเลวเขาไม่ได้ชอบ เราทำดี เราจะบ่นกับตัวเองว่าเราไม่เคยทำความชั่วเราทำแต่ความดีทำไมเรื่องเลวร้ายแบบนี้จึงต้องมาเกิดกับเรา ก็คนในโลกมนุษย์ไม่ได้มีแต่คนดี เราทำดีกับคนดีคนดีเขาก็สรรเสริญยกย่อง ให้เกียรติเรา ให้คำพูดดีๆกับเรายินดีก็ไม่มีจิตมุทิตากับเรา แต่ถ้าคนพาล เขาก็คิดว่าเราทำดีเกินหน้าเกินตาเขา ทำดีเอาเปรียบเขาทำให้เขาไม่มีโอกาสได้เหมือนอย่างเรา ทำดีทำให้เขาต้องสูญเสีย สิ่งที่เขาพึงมีพึงได้เขาก็เกลียดเอาโกรธเอาจองล้างจองผลาญเราเอา เราก็ต้องมีเรื่องเดือดร้อนเพราะคนพาลถูกไหม นั้นชีวิตจะบอกว่าเราทำดีมาทั้งชีวิตเกิดมาไม่เคยทำความชั่วเลยทำไมเราต้องเจอแต่คนเลว ก็คนในโลกนี้มันเลว เรายิ่งดีมากเท่าไหร่เราก็ต้องเจอคนเลวมากเท่านั้น ไม่ใช่ว่าดีมากเท่าไหร่คนเลวจะน้อยลงนะ ดีมากเท่าไหร่คนเลวก็พบมากเท่านั้น ดูอย่างหลวงพ่อไหมล่ะ ดีมากเท่าไหร่ก็มีคนเลวที่ท่านต้องพบเจอมากเท่านั้น เพราะคนดีมากก็ย่อมสร้างประโยชน์กับ สิ่งที่เป็นส่วนรวมมาก พอประโยชน์เกิดขึ้นกับส่วนรวมมากคนเลวก็ไม่ชอบ เพราะเขาก็ต้องการประโยชน์ส่วนเขาเหมือนกัน เมื่อประโยชน์ไม่ตกต้องกับคนที่เขาปรารถนาเป็นสมบัติเฉพาะตน ไม่หวังที่จะสงเคราะห์คนส่วนรวม เขาก็ต้องเกลียดคนที่มาทำลาย ที่เป็นผลประโยชน์ที่จะตกต้องกับเขา คนนั้นต้องถูกฆ่าคนนั้นต้องถูกจองล้างจองผลาญทำลายคนนั้นจะถูกรังแกทั้งลูกทั้งเมียทั้งพี่ทั้งน้องทั้งหมู่ญาติ ถูกหมด โลกน่าเกลียดไหมล่ะ เกิดมาทำดีก็ไม่ใช่จะเป็นสุขหรอกนะ ดีมาก ก็มีเรื่องมาก น้ำถึงไหนปลาไปถึงนั่น หลวงพ่อว่าอย่างเงี้ยจริง คนดีถึงไหนคนเลวก็ไปถึงตรงนั้นแหละ นั่นของคู่กันเนี่ยมันห่างกันไม่ได้หรอก เราต้องยอมรับกฎของความเป็นจริงในข้อนี้เสมอว่าเราจะดีมากแค่ไหน ก็เท่ากับว่าเราจะต้องเจอคนพาล มากเท่านั้น นั้นในชีวิตที่เราจะต้องดำเนินไปทุกวี่ทุกวัน เธอก็ต้องสำรวมจิตใจว่ากฎของความเป็นธรรมดาของโลก มันเราฝืนไม่ได้ เราต้องยอมรับกฎข้อนี้เสมอว่าทำความดีเราได้ ใครทำความชั่วคนนั้นก็ได้ เขาจะประทุษร้ายกับเราเขาเป็นคนประทุษร้ายตัวเขาไม่ได้ประทุษร้ายตัวเรา เราไม่ได้ถูกประทุษร้าย นั่นการมองไปยังบุคคลผู้ที่กำลังประทุษร้ายเราด้วยความเข้าใจเช่นนี้ เราจึงไม่รู้สึกที่จะต้องโกรธและก็เกลียดเขาเลย ถ้าอารมณ์ใจเราอ่อนเราก็มีอภัยทานให้เพราะเราถือว่าเขากำลัง คิดตั้งใจทำร้ายเรา แต่ถ้ากำลังใจเราดีเราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็ไม่ต้องให้อภัยทาน เพราะเราไม่ได้คิดอะไรกับเขา เขาก็ไม่ได้คิดทำร้ายเราตรงไหน เราก็ไม่มี ตัวตนอันแท้จริงที่เขาเห็นเราตรงไหน เขาเห็นแต่แค่ร่างกายนี้ต่างหาก ที่ทำออกไปแล้ว ไม่ต้องตาต้องใจเขาเท่านั้นแหละ ถูกไหม นั่นเขาอยากจะประทุษร้ายตัวเขาก็ให้เขาทำเขาต่อไปเถอะ สุภาษิตหลวงพ่อที่เคยได้ยินท่านพูดว่า ถ้ามันอยากเลวก็ให้มันเลวลึกๆเลวมากๆมันได้ตกลงไปลึกๆอย่างเงี้ย คืออยากด่าก็ให้มันด่าไปเลย ไม่อธิบาย อยากเข้าใจผิดก็ให้เข้าใจผิดไปเลย ก็ไม่แก้ต่าง ไม่แก้ต่าง เราจะพูดจะอธิบายก็เฉพาะคนที่ต้องการ ความจริงเท่านั้น นะเขาต้องการความจริงเราพูด แต่เราจะไม่พูดเพื่อเราหลุดพ้นจากความ ข้อครหาของคนที่เป็นคนพาลอยู่แล้ว คนพาลให้แก้ต่างแค่ไหน เราก็ยิ่งเสียหายมากเท่านั้น เขาก็ว่าเราเนี่ยเลวมากเลวหนักกว่าเดิม ชั่วมากกว่าที่ไม่พูดซะอีก แต่คนใดที่เขาต้องการความจริงพูดตามจริง เพราะเขาฟังสองฝั่ง เราก็ต้องพูดในฝั่งที่เรา เป็นอย่างเราตามจริงให้เขาฟังอันนั้นคือเขาต้องการรู้ใช่ไหมล่ะเราก็พูด แต่ถ้าคนพาลไม่จำเป็นต้องพูด ปล่อยมัน ไม่อยากคิดไม่ได้ก็ปล่อยมันตกนรกไป ไม่อยากจองล้างจองผลาญต่อก็ปล่อยมันจองล้างจองผลาญมันต่อไป เราไปนิพพาน หมดเรื่อง มันอยากเกิดเกิดไปเราไปนิพพานหมดเรื่อง เห็นไหม อย่างนี้ไม่ต้องมีความรู้สึก เวทนาสงสารหรอกเพราะว่า สงสารคนเลวไม่มีประโยชน์ สงสารคนดียังมีประโยชน์บ้าง ใจเรายังไม่เสีย สงสารคนพาลจิตเสีย นั่นอย่างนั้น ในการปฏิบัติในความ ที่เธอได้ศึกษาตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้อหนึ่ง ที่จำเป็นต้องมีอยู่ในใจการยอมรับกฎของธรรมดา มันเป็นปรมัตถธรรม คือธรรมที่ทำให้เรานั้นพ้นทุกข์ได้ ถ้าเราฝืนกฎของธรรมดาเมื่อไหร่ เรายังเป็นผู้ที่อ่อน ในเรื่องของบารมีที่จะฝึกฝนตนให้พ้นจากความทุกข์ไป เพราะทำอะไรก็ฝืน ต่อให้นั่งสมาธิเก่งแต่เราฝืนกฎของธรรมดาก็ไม่ไปไหน ไม่สามารถหลุดพ้นไปได้ การยอมรับกฎของธรรมดาเท่านั้นแหละจึงจะได้เป็นปรมัตถธรรม คือเป็นธรรมอันยิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสให้เราได้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นอยู่อย่างนี้ไม่เป็นอื่นสิ่งนี้ปรากฏอย่างนี้เป็นเรื่องปกติไม่อาจจะบังคับฝืนให้เป็นดังใจที่เราปรารถนาได้อีกแล้วมันเป็นได้เพียงเท่านี้ อุปมาน้ำขึ้นต้องขึ้นน้ำลงต้องลงพระอาทิตย์ขึ้นก็พระอาทิตย์ก็ต้องขึ้น ถึงเวลาเย็นพระอาทิตย์ก็ต้องตก พระจันทร์ก็ต้องขึ้น มันเป็นกฎของธรรมดาที่เราจะบอกว่าฉันไม่ต้องการพระอาทิตย์ช่วงเช้าแต่ฉันต้องการพระจันทร์ขึ้นมาแทน อย่างนี้เป็นต้นเมื่อใดที่เราเริ่มที่จะยอมรับกฎของธรรมดาได้มากเพียงใด มันแสดงถึง กำลังใจของเรากำลังก้าวเดินเข้าไปถึงจุดสูงสุดที่เรียกเป็นปรมัตถบารมี จนถึงที่สุดเรายอมรับกฎของความเป็นจริงโดยเฉพาะโลกธรรม ธรรมอันเป็นเครื่องประจำอยู่โลกใบนี้ มี8อย่าง หนึ่งก็คือมีลาภ สองก็เสื่อมลาภ สามก็คือมียศถาบรรดาศักดิ์ สี่ก็เสื่อมจากยศถาบรรดาศักดิ์ ห้าก็มีคนสรรเสริญ หกก็มีคนนินทา เจ็ดก็มีทุกข์ แปดก็มีสุข ชีวิตมันมีอยู่เท่านี้ในโลกของมัน เราจะเอาแต่สุขไม่ทุกข์ ไม่ได้ มันเป็นของต้องมีด้วยกัน เราจะเอาแต่คนชมไม่ต้องการคนด่าก็ไม่ได้ เพราะโลกใบนี้มีทั้งคนดีและคนชั่วคือคนฉลาดกับคนโง่ สองอย่าง เราจะไม่มีคนสรรเสริญยกย่องให้เรามีตำแหน่งหน้าที่ก็ไม่ได้เพราะเขายกย่องเรา ในฐานะที่คนยกย่อง เขาจะไม่เอายศเราลงไปไม่ได้เพราะความดีของเราเสื่อมเขาก็ต้องถอดถอนตำแหน่งหน้าที่ของเราออกมาเพราะว่าเราเสื่อมจากความดีไปแล้ว ถ้าเป็นธรรมดา มีคนใจดีเขาก็ให้เราเพราะเราเคยใจดีให้คนอื่นเขา แต่เราก็ต้องเจอคนใจร้ายที่แย่งทรัพย์สมบัติของเราไปทำให้ลาภสักการะเราต้องสูญเสีย ในโลกจึงมีของคู่กันคือทั้งคนชั่วแล้วก็คน ดี ชั่วก็แปลว่า โง่ ถ้าภาษาทางบาลีเขาเรียกอกุศล ถ้าคนดีก็แปลว่ากุศล หมายถึงคนฉลาด เวลาเราฉลาดเขาเรียกกุศลเกิดใช่ไหม นั่นแหละพอกุศลเกิดเราก็เป็นคนดี คือมันจะพูดดีคิดดีแล้วก็กระทำในสิ่งที่ดี นี่เป็นต้น ว่ามาว่าไปก็พูดไปแซบเรื่อยเปื่อย ก็ที่สุดแห่งการได้แสดงพระธรรมเทศนา ในปรมัตถธรรมคาถา อันได้แจกแจงให้เรานิสราธานบดีทั้งหลายได้เข้าใจว่า โลกนี้มีสัจจะคือความเป็นจริงอันพึงต้องยอมรับกฎ ที่เรียกว่าธรรมดา บุคคลใดสามารถเข้าถึงกฎของธรรมดา บุคคลนั้นย่อมหลุดพ้นจากความทุกข์ บุคคลใดฝืนกฎของธรรมดา บุคคลนั้นย่อมจมอยู่กับความทุกข์ เป็นสัจธรรมอยู่เช่นนี้ขอให้เธอเหล่าผู้มีจิตปรารถนาดี สร้างกุศลบุญญาราศีมีความศรัทธาต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์พากันประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิเพื่อเกิดปัญญาเป็นเครื่องรอบรู้ในธรรมอันเป็นของละเอียดปราณีต ที่มีกฎของเป็นกฎของธรรมดาเป็นที่ตั้ง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีพระรัตนะอันเป็นที่พึ่งอันยอดเยี่ยมแห่งเราและเธอทั้งหลายจงคุ้มครอง ให้เธอทุกคนเดินเข้ามาในขอบข่ายพยานของพระองค์เสมอ ให้เธออยู่ในพยานที่พระองค์ทรงเห็นว่าเธอกำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ดับเชื้อจริงแท้ ขอความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลในคราวใด จงสามารถทำให้ความตั้งใจของเธอในสิ่งใดก็บรรลุผล สมบูรณ์บริบูรณ์โดยพลันทันทีในสิ่งนั้น และขออริยมรรคและอริยผลที่เหล่าพระอริยบุคคลทั้งหลายมีความสุขดีแล้ว จงมาบังเกิดแก่เธอทุกคนในภพนี้ชาตินี้จนฝ่าจะถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้